สถานีรังสิตอยู่ที่ไหน ใครรู้บ้าง วันนี้จะพาเพื่อนๆมาหาคำตอบกันค่ะ ก่อนที่รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะได้รู้ว่าจะมาใช้บริการยังไง และจะไปต่อที่ไหนได้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Survey และหญิง มาลิลีค่ะ วันนี้หญิงพาคุณมาสำรวจทำเลรังสิตนะคะ ทำเลฮิตของคนซื้อบ้านในกรุงเทพโซนเหนือค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่สถานีรังสิตนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นสถานีของรถไฟ สอง ระบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฉึกๆนะคะ เส้นทางก็คือสายเหนือและก็สายอีสานค่ะ และก็จะมีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้มนะคะ เส้นทางบางซื่อรังสิตค่ะ ซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยเตรียมที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเปิดให้คุณได้ทดลองนั่งฟรีกัน สาม เดือนนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่ทราบว่าสถานีรังสิตเนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณมาสำรวจกัน แล้วก็มาหาคำตอบนะคะ ว่าตัวสถานีเนี่ยอยู่ตรงไหน เผื่อใครที่จะมาใช้บริการเนี่ยจะได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าใครมาใช้บริการลงที่สถานีนี้แล้ว แล้วคุณจะไปต่อที่ไหนได้บ้างค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงจะพาคุณไปสำรวจตัวสถานีรถไฟสถานีรังสิตกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมาใช้บริการรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฉึกๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะไปใช้รถบริการสาธารณะนะคะ คุณจะต้องมาต่อวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ ซึ่งไปไหนได้บ้าง ไปหน้าปากซอยตรงนี้พี่เขาคิดราคาอยู่ที่ สิบห้า บาท หรือใครจะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ เรียกใช้บริการได้เลย รวมถึงมีบริการแท็กซี่ด้วย ถ้าเกิดว่าใครนะคะจะไปไกลหน่อยก็ใช้บริการแท็กซี่ได้ แต่ในส่วนของรถสาธารณะที่เป็นรถเมล์นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาให้บริการในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีว่าเขาจะให้บริการยังไงบ้างค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจตัวสถานีด้านบนกันนะคะ ซึ่งเวลาเราจะเข้าไปที่สถานีเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ ซึ่งเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วค่ะ เพราะว่าชั้น ภาคพื้นดินเนี่ยหรือว่าชั้น กราวหรือว่าชั้น จี เนี่ยจะไม่มีทางเข้าไปที่สถานีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นโดยใช้บันไดเลื่อน ซึ่งก็จะมีทั้งบันไดเลื่อนแล้วก็มีทางเดินบันไดรวมถึงมีลิฟต์ให้บริการด้วยนะคะไป ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ชั้น จี หรือว่าชั้นพื้นดินสำหรับรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฟ้านะคะ ก็ต้องขึ้นมาชั้นนี้ก่อน พอขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมจะเจอกับอะไร ชั้นนี้จะเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าก็จะมีลิฟต์โดยสารนะคะ ให้คุณลงไปที่ชั้น จี หรือว่าชั้นพื้นดินได้ค่ะ โอ้ยเสียงเหมือนเราเลยอะ <laughs> กรุณาสวมแมสนะคะ ก็ชั้นนี้จะเป็นชั้นจำหน่ายตั๋ว จะมี ช่องจำหน่ายตั๋วสำหรับรถไฟทางไกล แล้วก็รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม ซึ่งรถไฟทางไกลเนี่ยเขาก็จะมีทั้งเป็นตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ แล้วก็มีจำหน่ายตั๋วจากเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณใช้บริการตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ซึ่งบางคนแน่นอนว่าอาจจะยังไม่เคยใช้บริการนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะใช้ บริการกับตู้จำหน่ายตั๋วเนี่ยต้องมีบัตรประชาชนของผู้ที่จะมาโดยสารรถไฟนะคะ วันนี้เราจะไปดอนเมืองแล้วกัน ใกล้ๆนะคะ ก็เลือกสถานีค่ะ นี่ดอนเมืองนะคะ แล้วก็ถัดไป ชั้น เลือกขบวนรถนะคะอ่าสมมติจะไปเร็วหน่อยนะคะ นี่ ค่าโดยสารคุณผู้ชม สองบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพัดลมนี่แหละสองบาทนะแล้วหลังจากนั้นก็ สอดบัตรประชาชนเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่านบัตรประชาชนอ่ามีชื่อเรามีนามสกุลมีเลขบัตรประชาชนครบนะคะหลังจากนั้นก็กดชำระค่าโดยสาร สองบาทนะคะ เตรียมมาแล้ว <laughs> หยอดได้นะคะเหรียญได้เหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทแล้วก็เหรียญสิบบาทหรือว่าจะเป็นธนบัตรก็ได้ไปจนถึง แบงค์พันเลยนะคะเดี๋ยวหยอดค่าโดยสาร สองบาท ว้าย ตั๋วออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห จบ นะคะ เรียบร้อยนะคะเราได้ตั๋วโดยสารแล้วสองบาทนะคะจะเดินทางไปที่สถานีดอนเมืองอันนี้สาธิตให้ดูนะเดี๋ยวไปสำรวจสถานีกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมไปตามมาค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตู้จำหน่ายตั๋วของรถไฟทางไกลค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นระบบของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้มค่ะรวมถึงมีตู้จำหน่ายตั๋วอยู่บริเวณนี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครมาใช้บริการนะคะคุณก็มาซื้อตั๋วโดยสารบริเวณนี้ได้หรือว่าจะไปใช้บริการที่เป็นตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติก็ได้อยู่ฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะจะมีทั้งเครื่องเติมเงินอัตโนมัติแล้วก็เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติให้คุณเลือกใช้บริการได้นะคะตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่เครื่องด้วยกันตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการแต่ว่าตอนรถไฟฟ้าเปิดให้บริการเครื่องพวกนี้ก็จะให้บริการคุณได้คุณผู้ชมค่ะอ่ะดูกันในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่ามาใช้บริการรถไฟ สถานีรังสิตเนี่ยต้องขึ้นมาชั้นนี้ก่อนนะคะ จะไปรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฉึกๆ ก็ต้องขึ้นมาชั้นนี้เพื่อมาซื้อตั๋วโดยสาร แล้วก็เพื่อที่จะลงไปชั้นชานชาลา เพราะว่าถ้าเป็นชั้นพื้นดินเนี่ยคุณไม่สามารถเข้ามาที่ชานชาลาได้ เดี๋ยวเราจะลงไปดูชั้นพื้นดินนะคะ ซึ่งเป็นชั้นของชานชาลารถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฉึกๆกันค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปใช้บริการรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฉึกๆนะคะ ก็ต้องลงมาที่ชั้น จี หรือว่าชั้นพื้นดินคุณผู้ชม ก็จะมีชานชาลาทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกนะคะ แยกโซนกัน ทางที่หญิงเดินลงเนี่ยจะเป็นฝั่งขาออกค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งขาเข้านะคะ บริเวณชั้นล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้คุณนั่งรอสบายๆเลยค่ะ สำหรับชั้นนี้นะคะจะเป็นชั้นเดียวกับพื้นดินนะคะคุณผู้ชมเป็นชั้นชานชาลาของรถไฟทางไกล หรือว่ารถไฟฉึกๆนะคะ สายเหนือและสายอีสานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวสักพักนะคะจะมีรถไฟเส้นทางจากกรุงเทพไปพิษณุโลกเข้าเทียบชานชาลา เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นระบบของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้มนะคะ เส้นทางบางซื่อรังสิตนะคะ และตรงนี้ก็คือสถานีรังสิตอย่างที่หญิงบอกไป แต่ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่เปิดให้บริการคุณผู้ชม จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และป้ายที่เห็นด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตารางการเดินรถของรถไฟชานเมือง หรือว่ารถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้มนะคะ ว่าเข้าเวลากี่โมง หรือว่าออกเวลากี่โมง ซึ่งที่เห็นเนี่ยคือมุ่งหน้าไปที่สถานีกลางบางซื่ออย่างเดียว เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสถานีปลายทางนั่นก็คือสถานีรังสิตค่ะ และป้ายเนี่ยคุณผู้ชมคะจะมีป้ายบอกทางนะคะสำหรับการไปจุดต่างๆ ซึ่งเห็นไหมเขาเขียนว่ารถไฟชานเมืองไปบางซื่อชั้นชานชาลา สามสี่ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วรถไฟฟ้าอยู่ตรงไหนเนี่ยแหละค่ะรถไฟฟ้าก็คือรถไฟชานเมืองตามป้ายที่เขาบอก ซึ่งชั้นนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะไปชั้นสามหรือว่าชั้นชานชาลาเนี่ยก็จะมีบริการทั้งบันไดเลื่อนนะคะบันไดเดินขึ้นปกติแล้วก็จะมีลิฟต์โดยสารด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะตามมาเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปดูชั้นชานชาลาชั้นสามค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางเข้าออกของสถานีรังสิตกันก่อนคุณผู้ชมค่ะซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ทางเข้าออกด้วยกันนะคะนั่นก็คือทางที่หนึ่งนะคะจะอยู่ฝั่งถนนกำแพงเพชรขาเข้าค่ะทางออกที่สองจะอยู่ถนนกำแพงเพชรขาออกนะคะส่วนอีกสองทางออกก็คือเป็นทางออกที่สามทางออกที่สี่ค่ะจะอยู่ฝั่งถนนนะคะรังสิตปทุมซอยสิบหกนะคะ หลายๆคนนะคะถามมาว่าสถานีรังสิตเนี่ยอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไหมหรือสามารถเดินไปฟิวเจอร์พาร์คได้ไหมคำตอบคือระยะห่างจากสถานีรังสิตตรงนี้ไปที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆค่ะถ้าเกิดว่าคุณจะเดินเนี่ยต้องใช้เวลาราวๆสามสิบนาทีค่ะและตัวสถานีอยู่ตรงไหนล่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบหญิงจะเล่าให้ฟังนะคะสถานีรังสิตเนี่ยก็จะอยู่บนถนนกำแพงเพชรหกหรือว่าถนนเลียบทางรถไฟค่ะใกล้ๆกับจุดตัดกับถนนรังสิตปทุมธานีหรือว่าบริเวณซอยรังสิตปทุมธานีสิบหกนะคะซึ่งตรงนี้จะมีสะพานข้ามทางรถไฟนะคะทำให้เราเนี่ยไปใช้รถสาธารณะต้องเดินออกมาจากสถานีรังสิตเพื่อที่จะไปที่ถนนรังสิตปทุมธานีค่ะระยะทางก็เกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะถ้านั่งมอเตอร์ไซค์ก็สิบห้าบาทคุณผู้ชมนะคะส่วนใครจะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะก็สามารถมาต่อรถเมล์บริเวณถนนใหญ่ตรงนี้ได้ค่ะ เราขึ้นมาที่ชั้นสามแล้วค่ะชั้นนี้จะเป็นชั้นชานชาลาของรถไฟชานเมืองหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มนะคะหลักๆเลยเขาจะให้บริการสองชานชาลาด้วยกันค่ะนั่นก็คือชานชาลาที่สี่ตรงนี้แล้วก็ชานชาลาที่สามฝั่งทางด้านขวามือใกล้ๆกันตรงนี้นะคะซึ่งเวลาใครใช้บริการนะคะก็จะมารวมกันตรงบริเวณนี้แล้วก็ขึ้นลงกันที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้มสถานีรังสิตค่ะและวันนี้ที่เรามานะคะก็จะเป็นวันที่เขากำลังทดสอบระบบกันนะคะก็จะเข้าที่ชานชาลาเนี่ยทุกๆประมาณสิบนาทีนั่นเองค่ะใครที่บ้านอยู่รังสิตนะคะจะเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองเนี่ยต่อไปนะคะคุณใช้เวลาเพียงแค่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็สามารถไปที่สถานีกลางบางซื่อได้เลยละค่ะ นั่นเลยค่ะทั้งหมดนี้นะคะคือรายละเอียดของสถานีรังสิตค่ะซึ่งเป็นสถานีของรถไฟสองระบบด้วยกันนั่นก็คือรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฉึกๆค่ะและรถไฟชานเมืองหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มช่วงบางซื่อรังสิตค่ะ ส่วนใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนนี้นะคะ จะบอกว่ามีโครงการที่อยู่อาศัยให้คุณเลือกเยอะแยะเลยแหละสำหรับ Home Survey ของเราค่ะ วันนี้มีมาแนะนำหนึ่งโครงการนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวทำเลใกล้รถไฟฟ้าสถานีรังสิตตรงนี้ค่ะ ห่างไปแค่ประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือโครงการเสนาแกรนด์โฮมรังสิตติวานนท์นั่นเองค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เพียง แปดสิบแปด ยูนิตค่ะ จากบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนี้นะคะก็คืออยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีรังสิตแล้วก็ใกล้ทางด่วนโทลเวย์ดอนเมืองนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปคือเป็นส่วนตัวมากเพียงแค่ แปดสิบแปด ยูนิตเท่านั้นค่ะ บ้านทุกหลังติด solar rooftop ขนาด สอง กิโลวัตต์บนหลังคาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ให้คุณสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ได้เองแบบไม่มีวันหมดนะคะ ที่สำคัญเลยคือประหยัดค่าไฟได้ปีละ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ โครงการมีแบบบ้านให้คุณเลือกทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดสร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไปค่ะ แบบบ้านอาทิตยานะคะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง Family Area หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สาม ที่จอดรถค่ะ แบบบ้านสาวิตาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สอง ที่จอดรถค่ะบ้านอรุณนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ Double Living นะคะ สอง ที่จอดรถ และแบบเริ่มต้นค่ะ แบบบ้านระวีนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะ จุดเด่นของบ้านที่นี่นะคะ ก็คือจะก่อด้วยอิฐแดงค่ะ และพื้นบ้านชั้นสองเนี่ยจะเป็นไม้ปาเก้แท้นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่รองรับกิจกรรมต่างๆ ของคนทุกช่วงวัยเลยค่ะ แบ่งพื้นที่ส่วนกลางออกเป็น สอง ส่วนนะคะ นั่นก็คือส่วน Active ค่ะ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้สำหรับการใช้งานค่ะ สนามเครื่องเล่นค่ะ ที่มีสนามบาสเกตบอล สนามพัตต์กอล์ฟและฟิตเนสนะคะ ให้คุณได้ออกกำลังกายทุกๆวันเลยค่ะ และก็จะมีส่วน Passive นะคะ ที่ให้คุณใช้ชีวิตแบบ slow life ค่ะ ในพื้นที่โยคะ หรือว่าจะนั่งเล่นที่ซุ้มศาลาที่มีบริการ Wi-Fi ไว้ให้ด้วยนะคะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ดูแลกันแบบ ห้า ชั้นเลยค่ะ ทั้งรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ทั่วโครงการ เข้าออกด้วยระบบบลูทูธนะคะ สัญญาณการขโมยแบบ Magnetic Sensor และ ซี ซี ที วี ในตัวบ้าน พร้อมติดต่อสายด่วน เอส โอ เอส นะคะ เหตุฉุกเฉินนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันได้ตลอดเวลาค่ะ เสนาแกรนด์โฮม รังสิตติวานนท์ ราคา หกถึงสิบสาม ล้านบาทค่ะ นั่นเลยค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านทำเลใกล้รถไฟฟ้าสถานีรังสิตนะคะ ก็สามารถแวะไปดูบ้านที่เราแนะนำกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ Home Survey นะคะ หญิงและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้ตอนต้นคลิปนะคะ หญิงไปกดตั๋วไว้คุณผู้ชมค่ะ เป็นตั๋วเดินทางไป ดอนเมืองนะคะ ค่าบริการหรือว่าค่าโดยสารเนี่ยสองบาท ใกล้จะถึงเวลาแล้วค่ะ บ่ายโมง สิบสาม นาทีนะคะ เดี๋ยวหญิงต้องขอตัวไปโดยสารรถไฟทางไกลหรือว่ารถไฟฉึกๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะพาคุณไปสำรวจทำเลที่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย